อ่ะขั้นตอนต่อมาเราจะเรียน step เรื่องของขั้นตอนการตั้งสัญญาณต่องของโรงงานนะคะ ขั้นตอนการตั้งสัญญาณต่องของโรงงานนะคะ เราจะตั้งด้วยการเลื่อนนะคะนี่ค่ะ และให้ให้ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เลื่อนปุ่มสีดำตรงนี้นี่เห็นปุ่มสีดำไหมคะ เนี่ยค่ะ ปุ่มสีดำตรงนี้นะ ให้เลื่อนจากสถานะ Operation ลงมาที่สถานะโปรแกรม เมื่อเราต้องการตั้งเวลาต่องให้ดังตามเวลาที่เราต้องการนะคะ ก็คือเลื่อนปุ่มสีดำนะคะ เห็นไหม Sayrung จะเลื่อนแล้วนะปึ้งนี่ เลื่อนปุ่มสีดำจากสถานะ Operation ลงมาที่โปรแกรมนะคะ หน้าจอก็จะดับไปนะคะ หน้าจอก็จะดับไปเห็นนะคะ เมื่อหน้าจอดับไปปุ๊บเนี่ย การตั้งสถานะต่องของโรงงานนะคะ แผงทีนี้เรามาดู step แผงด้านถัดมา step แผงด้านถัดมานะคะ ก็จะประประกอบไปด้วย Channel นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือ Channel นะคะ Channel แล้วก็โหมดนะคะ โหมดแล้วก็ มี auto เรื่องของ on off manual นะคะ ตรง Channel เนี่ย ระบบต่องของโรงงานจะถูกตั้งไว้ที่ Channel A นะคะ แล้วก็ Channel B สอง Channel นะคะ ซึ่งซึ่งตอนนี้ Sayrung เปิดใช้ Channel A อย่างเดียว Channel B Sayrung ไม่ได้เปิดใช้นะคะ Channel B เนี่ยอยู่ในสถานะ off อยู่นะคะ ส่วน Channel A อยู่ในสถานะ auto นะคะ ซึ่งถ้าเรา off ไว้เนี่ย ปุ่มสัญญาณเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ที่โปรแกรมของ Channel B เนี่ย มันก็จะไม่ทำงานเพราะเรา off มันไว้ถูกไหมคะ ซึ่งปุ่ม Channel B เนี่ย Sayrung off ไว้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ สถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ทางโรงงานเนี่ย ไม่ได้เปิด เค วาย เค รวมนะคะ เราปิดกิจกรรม เค วาย เค รวม ซึ่งปุ่ม Channel B เนี่ยจะ control เสียงดังของกิจกรรม เค วาย เค รวม ซึ่งจะมีในวันพุธนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ซึ่งถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยค่ะ ก็จะต้อง ไปเปลี่ยนสัญญาณต่องเฉพาะวันนั้น หรือว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนสัญญาณต่องก็ ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเราก็มารวมตัวกันโดยอัตโนมัติที่แปดโมงสิบห้าซึ่ง Sayrung จะตั้งเป็นมาตรฐานที่ Channel B ไว้แค่วันพุธนะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่เรามีกิจกรรม เค วาย เค รวมตอนแปดโมงสิบห้านะ ซึ่ง Channel A เนี่ยจะเป็นวันปกติที่ต่องจะดังแปดโมงยี่สิบห้านะคะ เพื่อตั้งแถว เค วาย นะคะ Channel A เนี่ยเป็นวันปกติก็จะประกอบไปด้วยวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์ นี่คือ Channel A นะคะ ซึ่งณตอนนี้เมื่อเรามีสถานการณ์โควิด ก็เลยทำให้เรา ไม่ได้เปิดกิจกรรม เค วาย เค รวมนะคะ Sayrung ก็จะทำให้ Channel A เนี่ย อ่า Channel A เนี่ยมันก็จะเป็นวันทั้งหมด เจ็ด วันเลยนะคะ Channel A ก็จะประกอบไปด้วย เจ็ด วัน ทั้ง เจ็ด วันเนี่ยต่องก็จะดังครั้งแรกตอนแปดโมงยี่สิบห้าเหมือนกันหมดนะคะ เป็นการ เค วาย เค ตอนเช้าตามปกตินะคะ อ่ะทีนี้ณตอนนี้คือ Sayrung อธิบายจาก อ่าเครื่องปัจจุบันที่มันไม่ได้ชำรุด มันไม่ได้มีเหตุการณ์ไฟตกไฟดับอะไรนะคะ มันก็เลยจะทำให้ทุกคนเห็นตามนี้ แต่ทีนี้ก็คือวิธีการอธิบายเมื่อ เมื่อมันเกิดเหตุการณ์ไฟตกหรือไฟดับให้เราเลื่อนปุ่ม operation นะคะ เลื่อนปุ่ม operation ตรงนี้ลงมาที่โปรแกรมนะคะ โปรแกรมเพื่อที่เราจะโปรแกรมเวลาให้ต่องมันดัง เพื่อให้ต่องมันรู้ว่ามันจะต้องดังเวลาไหนถูกไหมคะ เราจะต้องเข้าทำไปที่ในโปรแกรมนะ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยก็คือการ control ที่ Channel นั่นเองค่ะ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราจะต้องเปลี่ยนที่ Channel A นะคะ Channel A ก็ให้เรากดปุ่ม Channel A นะคะ ซึ่งมันก็จะกดยากนิดนึงนะ กดปุ่ม Channel A ค้าง กดปุ่ม Channel A ให้ไฟมันหายกระพริบเห็นไหมคะ เมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าไฟมันกระพริบอยู่ พอเรากดปุ่ม Channel A ติดเนี่ย ไฟที่ปุ่ม Channel มันจะหยุดกระพริบ ทีนี้ก็เหลือปุ่มโหมด ที่ตอนนี้ไฟมันกระพริบอยู่ที่ปุ่ม Day แล้วก็ปุ่ม Time เห็นไหมคะ ปุ่ม Day แล้วก็ปุ่ม Time ซึ่งตอนนี้เราจะเช็ค Day ก่อน ให้เรากดปุ่ม Day ให้มันหายกระพริบนะคะ เนี่ยพอเรากด Channel A นะคะ แล้วก็กดปุ่ม Day นะคะ เราก็จะได้วันเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ วันก็จะกระพริบ ถ้าสมมุติว่าไฟมันตกแล้วมันดับจริงนะคะ ก็ให้เราเลือกว่า Channel A เนี่ย เราต้องการให้ต่องเนี่ยมันดังวันไหนบ้างนะคะซึ่งวันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ด วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ทีนี้ถ้า Channel A ตามสูตรเดิมที่เรามีกิจกรรม เค วาย เค รวมนะคะ Channel A เนี่ยเราก็จะกดปุ่มให้วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์นะคะ เป็นวันที่อยู่ใน Channel A เวลาตองจะเริ่มดัง แปดโมงยี่สิบห้านะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่เราจะต้องยกเลิกกิจกรรม เค วาย เค รวมเนื่องจากโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็เลยจะเลือกให้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยอยู่ใน Channel A ทั้งก้อนเพื่อบอกว่า ต่องเนี่ยจะดังทั้งหมดทุกวันเหมือนกันหมดนะคะใน Channel A เนาะทีนี้เราก็มาเช็คก่อน ถ้าสมมุติว่า ต่อง มันดับนะคะ เราไม่ต้องมาเช็ค เพราะถ้าเราเช็คเราจะไม่เจออะไรให้เราตั้งไปเลยนะคะ ให้เราตั้งให้กดปุ่มไอ้วันที่มันกระพริบเนี่ยให้มันหายกระพริบ ให้มันเป็นไฟนิ่งๆแบบสองตัวเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ กดปุ่มเข้าไปในปุ่มที่เหนือวันเนี่ยค่ะ กดเข้าไปเลย แต่ทีนี้ Sayrung จะไม่กด เพราะว่านี้มันอยู่ในสถานการณ์ปกติถูกต้องไหม Sayrung ก็จะทำให้ทุกคนดูว่า วันที่เราผูกไว้ที่โปรแกรมของ Channel A เนี่ย มันเป็นวันอะไรบ้างด้วยการที่กดปุ่มเช็คนะคะ เนี่ยค่ะ พอเรากดปุ่มเช็คปุ๊บ เนี่ย มันก็จะบอกว่า Channel A นะคะ จำเอ่อ Channel A วันที่จะ control Channel A นะคะ ก็จะผูกวัน control ไปทั้งหมดเนี่ย เห็นไหมคะ พอเราเลือกเนี่ย ตรงนี้มันคือสถานการณ์ปกติ อันนี้คือปุ่มที่เราเลือกไว้แล้วว่า Channel A ต่องจะต้องดังวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เห็นไหมคะ ไฟสถานะไฟเนี่ยจะแดงตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ หมายถึงว่า Channel A เนี่ยควบคุมให้ต่องดังตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตามเวลาของมันนะคะ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่า Channel A ควบคุมเวลา เมื่อตอนนี้ก็คือเรารู้แล้วว่า Channel A ควบคุมวันให้ต่องดังทั้งหมด เจ็ด วันถูกต้องไหม เนาะถูกต้องนะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมารู้ว่า Channel A ควบคุมต่องให้ดังตามเวลาไหนบ้างนะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนปุ่ม อ่ากดปุ่ม time นะคะ พอเรากดปุ่ม time ปุ๊บเนี่ยปุ่ม day ก็จะหายไป เนี่ย Sayrung กดปุ่ม time นะคะ เราก็เปลี่ยนปุ่ม time ให้เป็นปุ่มแดงนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ว่า Channel A time นะคะ Channel A กับ time ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า Channel A เนี่ย time ของเวลาที่ต่องจะดังก็คือ time นะคะ time ที่ต่องจะดังเนี่ยจะประกอบไปด้วยเวลาไหนบ้างนะคะ เราก็มาเช็คก่อน เพราะว่าอันนี้คือเครื่องมันปกติถูกไหม Sayrung ก็จะเช็คให้ดูว่า Sayrung เซตเวลาอะไรบ้างเพื่อให้ต่องมันดังนะคะ ทุกคนถ้าสมมุติว่าต่องมันพังนะคะ ถ้าสมมติว่าต่องมันพัง ทุกคนก็ตั้งเวลาตามที่ Sayrung อธิบายไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาที่ปุ่ม time นะคะ พอมาที่ปุ่ม time แล้วก็ไปเลือก time ที่ที่ที่กำหนดเพื่อให้ต่องมันดังถูกต้องไหม เออซึ่ง Sayrung ก็จะทวนให้ดูว่าต่องของ Channel A เนี่ยมันจะดังตามเวลาไหนบ้าง ซึ่งตรงนี้คือปุ่มคือเวลาปกติเครื่องก็ปกติ เราก็จะเห็นว่าที่ time เนี่ยเป็นปุ่มสีแดงนิ่งไม่ไม่ไม่ขยับ เราก็มากดปุ่มเช็คเพื่อดูว่า อ่าเราตั้งไว้ให้ time เนี่ยมันเป็นเวลาที่ต่องดัง มีเวลาอะไรบ้างนะคะ ก็กดเลยค่ะ นี่ Sayrung จะกดปุ่มเช็คแล้วนะ อ่ากดปุ่มเช็คค่ะ นี่เห็นไหม เช็คที่หนึ่งนะคะ ปุ่ม Channel A นะคะ Channel A นะคะ ก็จะทำให้ต่องดังตอนเที่ยงคืนยี่สิบนี่คือเวลาที่หนึ่งนะคะ เที่ยงคืนยี่สิบคือเวลาที่หนึ่งเราก็เช็คไปเรื่อยๆ เรากดปุ่มกดปุ่มเช็คนะคะ กดไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าเวลาที่ถูกเซตไว้ในโปรแกรมของ Channel A เนี่ย ต่องจะดังเวลาไหนบ้าง step ที่หนึ่งก็คือ ช่วงที่หนึ่งก็คือดังตอนเที่ยงคืนยี่สิบนะคะ กดปุ่มเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นว่า ช่วงที่สองต่องจะดังตอนแปดโมงยี่สิบห้านะคะ แล้วก็กดปุ่มเช็คนะคะ กดปุ่มเช็ค เนี่ย นะต่องที่สามช่วงที่สามนะคะต่องที่สามจะดังตอนแปดโมงครึ่ง Sayrung จะไม่เลื่อนไปที่ปุ่มเช็คแล้วนะคะ เพื่อให้เห็นว่า Sayrung ตั้งเวลาใดบ้างเพื่อให้ต่องมันดังนะคะ ตอนนี้ Sayrung จะกดปุ่มเช็ค เพื่อให้ดูว่าช่วงที่สี่นะคะ เวลาต่องดังครั้งที่สี่จะดังตอนเวลาไหนนะคะ ก็จะดังตอนเวลาสิบโมงตรงนะคะสิบโมงตรงนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะดังสิบโมงสิบนาทีนะคะ ดังตอนเที่ยงนะคะ ดังตอนเที่ยงห้าสิบห้าอ่าแล้วก็ดังตอนบ่ายโมงตรงนะคะแล้วก็ดังตอนบ่ายสามโมง เห็นไหมคะบ่ายสามโมงปุ่มเช็คเนี่ยมันจะกดยากนิดนึงนะต้องใจเย็นๆตอนกดนะคะดังตอนบ่ายสามโมงนะคะแล้วก็จะดังตอนบ่ายสามโมงสิบห้านะคะดังบ่ายสามโมงสิบห้าเสร็จก็จะดังอีกทีตอน สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เพื่อให้พนักงานวางเครื่องมือ นะต่องดังตอน สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเพื่อให้พนักงานวางเครื่องมือนะคะแล้วเพื่อทำความสะอาดในช่วงห้านาทีวางเครื่องไม้เครื่องมือทำความสะอาดพื้นที่การทำงานในช่วงห้านาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นต่องก็จะดังตอน สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า เพื่อเรียกรวมแถว เค วาย เค ก่อนเลิกงานนะคะช่วงเวลาห้านาทีเนี่ยหัวหน้าก็จะตั้งแถว เค วาย เค แล้วก็พูดคุยกิจกรรมช่วงก่อนเลิกงานแล้วก็ต่องก็จะดังอีกที สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ เป็นต่องสัญญาณเลิกงานในเวลาการทำงานปกตินะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราในส่วนของโรงงานเราก็จะมีการพักหนึ่งชั่วโมงก่อนเริ่ม โอ ที ถูกไหมคะ ต่องก็จะดังอีกที สิบเจ็ด สิบแปดจุดหนึ่งห้า เพื่อให้พนักงานที่รอทำโอเนี่ยได้วางกิจกรรมทุกอย่างในการล้างไม้ล้างมือหรือว่าเตรียมตัวที่จะกลับเข้าสู่ลายผลิตนะคะทีนี้ต่องก็จะดังอีกที สิบแปดจุดสองศูนย์ นี่คือเริ่มเวลาทำ โอ ที ช่วงเย็นแล้วนะคะ สิบแปดจุดสองศูนย์ พนักงานทุกคนต้องเข้าพื้นที่การผลิตแล้วก็ทำโอนะคะหลังจากนั้นต่องก็จะดังอีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาเพื่อบ่งบอกว่านี่เป็นเวลาทำโอหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะดังตอน สิบเก้าจุดสองศูนย์ นะคะแล้วก็ต่องก็จะดังอีกทีตอน ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ ในกรณีที่เราเปิดโอสูงสุดสองทุ่มนะคะในกรณีที่เราเปิดโอสูงสุดสองทุ่มยี่ต่องจะดังตอนสองทุ่มสิบนาทีเพื่อให้พนักงานทำโอเนี่ยวางเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อปิดเครื่องจักรทำความสะอาดพื้นที่การผลิตห้านาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยต่องก็จะดัง ตอนสองทุ่มสิบห้าเพื่อให้พนักงานตั้งแถวรอ เค วาย เค ก่อนเลิกงานหัวหน้างานก็จะ เค วาย เค ก่อนเลิกงานห้านาทีนะคะแล้วก็ต่องก็จะดังตอนสองทุ่มยี่สิบเป็นเวลาเลิก โอ ที นะคะทีนี้พนักงานก็จะสแกนบัตรกลับบ้านนะคะแล้วถ้าสมมุติว่า เรามีการเปิด โอ สามทุ่มยี่สิบ ถ้าเรามีการเปิด โอ สามทุ่มยี่สิบแทนสองทุ่มยี่สิบเราเปิด โอ สูงสุดที่สามทุ่มยี่สิบเราก็ต้องมาเปลี่ยนต่อง นะเราก็ต้องเปลี่ยนจากไอ้สองทุ่มสิบอะค่ะให้มันมาเป็นสามทุ่มสิบเพื่อให้มันมาดังตอนสามทุ่มสิบในการที่จะให้พนักงานพักงานเพื่อที่จะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือถูกต้องไหมคะแล้วไอ้ต่องสองทุ่มสิบห้าก็เปลี่ยนให้มันมาเป็นสามทุ่มสิบห้าเพื่อเป็นเวลาเรียกรวมแถว เค วาย เค ในกรณีที่เราจะเลิก โอ สามทุ่มยี่สิบนะคะแล้วไอ้สามทุ่มยี่สิบเนี่ยก็จะยังคงอยู่ เพื่อที่มันจะต้องบอกสัญญาณการเลิกโอสามทุ่มยี่สิบแล้วทีนี้ทุกคนจะสงสัยว่าเอ้าแล้วไอ้สองทุ่มยี่สิบจะหายไปไหนสองทุ่มสองทุ่มสิบนาทีที่เราเคยตั้งตอนที่เราเปิดโอสูงสุดสองทุ่มสิบนะเอ้ยสองทุ่มยี่สิบนะสองทุ่มสิบเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นสามทุ่มสิบถูกไหมคะแล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสามทุ่มสิบแล้วพอเรากดไปเนี่ยเราก็จะเจอสองทุ่มสิบอีกให้เรากด cancel ไอ้ตัวสองทุ่มสิบเนี่ยออกไปให้เรามาที่ปุ่ม cancel นะคะนี่ค่ะ มาที่ปุ่ม cancel cancel เวลาสองทุ่มสิบนาทีออกไปในกรณีที่เราเปลี่ยนเวลาทำ โอ ที เป็นสามทุ่มยี่สิบถูกไหมคะเราก็จะเปลี่ยนไปตั้งเป็นสามทุ่มสิบแทนเราก็ต้องกด cancel ปุ่มสามทุ่มสิบออกไปเอสองทุ่มสิบออกไปโดยการเปลี่ยนปุ่มสองทุ่มสิบให้เป็นสามทุ่มสิบก็คือสองศูนย์หนึ่งศูนย์ถูกไหมคะก็กดปุ่มนี้เพื่อให้สองศูนย์เนี่ยมันขึ้นมาเป็นสองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ถูกต้องไหมพอมันได้สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ปุ๊บทุกคนก็มาที่คนที่ตั้งอะค่ะก็ให้มาที่ store เนี่ยมาที่ store เพื่อให้มัน record เวลาสามทุ่มสิบนาทีในกรณีที่คุณจะเปิดโอสามทุ่มยี่สิบนะ คุณต้องเปลี่ยนจากสองทุ่มสิบให้เป็นสามทุ่มสิบแล้วก็ store เพื่อให้มันเก็บเวลาสามทุ่มสิบนะคะพอมัน store สามทุ่มสิบเสร็จปุ๊บมันก็จะโชว์หน้าจอว่ามัน store แล้วมันก็จะโชว์หน้าจอว่า pass หรือ P อ่า P P A S D อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแปลว่าผ่านนะคะ P A เดี๋ยวนะ อ่า P A มันจะโชว์ P A S S นะคะซึ่งแปลว่าผ่าน มันจะโชว์ P A S S ที่หน้าจอซึ่งแปลว่าคุณตั้งผ่านแล้วแล้วหลังจากนั้นพอคุณกดปุ่มเช็คอีกเนี่ยคุณก็จะเจอว่ามันมีสองทุ่มสิบเนี่ยค้างอยู่ พอคุณเจอว่ามันมีสองทุ่มสิบค้างอยู่ให้คุณกดปุ่ม cancel นะคะ cancel เวลาสองทุ่มสิบเนี่ยออกนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นพอคุณกดไปอีกคุณก็จะเจอปุ่มสองทุ่มสิบห้าถูกไหมคะสองทุ่มสิบห้าเนี่ยเราก็จะยกเลิกเหมือนกันเพื่อให้มันเปลี่ยนเป็นสามทุ่มสิบห้าถูกต้องไหม ตรงสองทุ่มสิบห้านะคะคุณก็เปลี่ยน ตรงนี้มันเป็นสองศูนย์หนึ่งห้าถูกปะ คุณก็เปลี่ยนเป็น เลขศูนย์เนี่ยเปลี่ยนขึ้นเป็นเลขหนึ่งมันก็จะเป็นสามทุ่มสิบห้าอันนี้ทุกคนต้องใช้จินตนาการตามนะคะเพราะ Sayrung อธิบายจากเครื่องที่มันปกติ Sayrung ไม่ได้ยกเลิกเวลาออกถูกต้องไหม อ่าซึ่ง Sayrung ไม่ยกเลิกเวลาออกให้นะ เออ นะตอนนี้ Sayrung ปล่อยให้ต่องเนี่ยมันดังสองทุ่มสิบกับสองทุ่มสิบห้าอยู่ซึ่ง Sayrung ไม่ทำสามทุ่มสิบและสามทุ่มสิบห้าให้ดูเพียงแต่อธิบายให้ฟังนะ โอเคไหม ไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่านะเนี่ย <laughs> มันจะอัดนานเกินไปแล้วมันจะขี้เกียจฟังนะคะเนี่ยเดี๋ยวนะ เออ เสร็จแล้วทีนี้อ่ะทีนี้มาดูต่อว่าต่องมันจะดังอีกทีตอนไหนบ้างนะเสรุงอธิบายไปแล้วนะ พอจะเข้าใจคุณน้องนครเนี่ยก็พอจะทำได้นะคะ ถ้ามีความสงสัยก็ให้นครมาทำให้แล้วกันเนาะ เอ่อถ้าสมมุติว่าเวลามันยังค้างอยู่ มันก็จะต่องมันก็จะดัง ถ้าเราไม่อยากให้มันค้าง เราก็ cancel ไอ้เวลานั้นออกไปไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ง่ายๆแค่นี้ปุ่ม cancel นะคะ สมมุติว่าถ้าเราไม่อยากให้ต่องมันดังตอนสองทุ่มสิบเราก็ cancel เวลาไอ้สองทุ่มสิบนี้ออกไป สมมุติว่าเราย้าย โอ ที กลับมาปิดมาเปิดที่สองทุ่มยี่สิบเราไม่ได้ไม่ดังตอนสามทุ่มสิบถูกปะเราก็เลือกสามทุ่มสิบขึ้นมาแล้วเราก็ cancel ออกเนี่ยง่ายๆแค่นี้เอง เราอยากให้เวลาอะไรที่ต่องดังเนี่ย เราก็กดเวลาแล้วเราก็กด store เพื่อจัดเก็บถูกไหมคะอ่าแล้วถ้าเราไม่อยากให้เวลาตรงไหนที่มันดัง เราก็กดเวลาขึ้นมาแล้วเราก็กด cancel เพื่อเอามันออกไปจากโปรแกรมแค่นี้เองหลักการง่าย ๆ แล้ววิธีที่เราอยากรู้ว่า อยากรู้ว่าเวลาที่เราต้องการให้มันออกมันออกหรือยังเราก็ให้กดกดปุ่มเช็คดู ถ้าเราเช็คแล้วไม่เจอเวลาที่เราต้องการก็แสดงว่ามันออกไปแล้ว แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้เวลาไหนที่ให้มันดังอะค่ะ เราก็เลือกเวลานั้นแล้วเรากดปุ่มเช็คดู ถ้ามันมีก็แสดงว่าเวลาที่เราต้องการให้มันดังมันมีแล้วถูกไหมคะ ปุ่ม store เนี่ยจะจัดเก็บเวลาที่เราต้องการให้ต่องดังเนี่ยเข้าไป เมื่อเราตั้งเสร็จให้ store เพื่อจัดเก็บเข้าไปในโปรแกรมนะคะ แล้วปุ่ม cancel นะคะใช้ในการที่เราต้องการยกเลิกเวลาใดที่เราไม่ต้องการให้ต่องมันดังเราก็ cancel ทิ้งไป ปุ่มเช็คเอาไว้เช็คว่าที่เราตั้งเข้าไปในโปรแกรมของ Channel A เนี่ยมันประกอบไปด้วยเวลาอะไรบ้างเนี่ยปุ่มสามปุ่มมันทำงานแค่นี้เองค่ะ ให้เราเข้าใจ concept ของมัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเวลา เราก็ cancel เราก็เลือกเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนแล้ว cancel ออกไป ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเวลาแล้วให้มันไปจัดเก็บ เราก็เลือกเวลาแล้วเราก็กด store มันก็จะจัดเก็บมีแค่นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า เรามาดูว่านอกจากสามทุ่มสิบแล้วมันจะไปดังตอนไหนอีกนะคะ ก็จะไปดังตอนสี่ทุ่มยี่สิบ ห้าทุ่มยี่สิบนะคะเที่ยงคืนยี่สิบเห็นไหมคะ พอพอมันหมด หมดตัวที่เราตั้งแล้วมันก็จะขึ้น end บอกว่าเนี่ยสุดแล้วนะ โปรแกรมที่เธอตั้งไว้ให้มันดังเนี่ยมันสุดแล้ว โอเคไหม ตามนี้ Channel B ก็เหมือนกันไม่ต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องเข้าใจ concept ก่อนว่า Channel B เนี่ยมันเอาไว้ดังสำหรับวันที่ เค วาย เค รวมนะ ซึ่งวันที่ เค วาย เค รวมเนี่ยมันจะแตกต่างจากวันอื่นแค่แปดโมงสิบห้าต่องจะดังเรียกแถว เค วาย เค ตอนแปดโมงสิบห้าแล้วต่องจะดังอีกทีแปดโมงครึ่งเพื่อให้ผู้พูดหยุดพูดถูกไหมคะ มี concept อยู่แค่นี้เอง นอกนั้นเวลาเหมือนกันทั้งหมด เวลาพักก็เหมือนกัน เวลา control โอ ที ก็เหมือนกันนะคะ concept มีอยู่แค่นี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าต่องมันพัง แล้วจำเป็นต้องตั้งเวลา ก็ให้ดูคลิปที่ Sayrung อัดไว้ให้ ซึ่งมันอาจจะสับสนหน่อยนึง ก็ให้ดูและฟังจนเข้าใจแล้วค่อยมาลงมือทำโอเค ขอบคุณค่ะ